พัสดุมาแล้วหนึ่งกระสอบ น้องเหมียวบุญชอบขึ้นไปรอรับเลย <laughs> บุญชอบขึ้นไปรอรับแล้วน้องเหมียว มีเหมียวข้างๆ อยู่รอ ว่าหลวงปู่ หลวงปู่หนูรับอาหารให้แล้วครับหนึ่งกระสอบ 10 กิโลกรัม รสปลาทู ส่งมาถึงหลวงปู่กิจอาชิตจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ข้างกล่องข้างซองไม่ได้ระบุว่าเป็นชื่อผู้ใดเป็นผู้จัดซื้อเนาะ โดยการจัดซื้อผ่านทางร้านให้ทางร้านจัดส่งมา ถึงยังพุทธสถานวัดโป่งชัยนะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ ญาติธรรมที่ได้จัดส่งอาหารมาจัดซื้ออาหารส่งมาให้น้องๆเหมียว ในครั้งนี้ จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ น้องเหมียวขึ้นไปจองเลยครับเดี๋ยวถึงเวลาก็แกะให้กินแล้วเนอะเป็นอาหารเม็ดนะลูก อาหารเม็ดสำหรับเหมียว อายุตั้งแต่1 ปีขึ้นไปนะเป็นเหมียวใหญ่นะขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้ จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ อ้าวเหมียวลองชิมลองชิมลองชิมดูก่อนน้องเหมียวเนาะ แกะให้น้องเหมียวกินกันลองชิมดูก่อนนะครับ อร่อยอร่อยขออนุโมทนาสาธุ สาธุกับญาติธรรมที่ ส่งมาในครั้งนี้เนาะถึงแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ต้องขออภัยเพราะไม่ได้แจ้งชื่อมาใน ข้าง กระสอบเนาะข้างถุงข้างพัสดุ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ